สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกงอ่อมน้องงัวครับพี่น้อง นี่ ใส่ผักลงเรียบร้อยพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ใส่ผักอีตู่ ผักบั่ว ผักหอม ผักชีลาวครับพี่น้อง แกงอ่อมน้องวัวแซ่บๆ ครับพี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคนครับ มากินนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ นี่น้องโฟกัสเป็นคนใส่ผักสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักชีผักหอมลงไปครับ พร้อมปรุง พร้อมรับประทานครับพี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคน มา ลูกสาวคนสวยมาใส่ผักชีลาวให้ครับ หอมๆ นี่ครับ มาเด้อพี่น้อง นี่คนให้อีกต่างหาก โอ้ แน่นอนพวก แต่แซ่บแท้โฟกัส แกงอ่อมน้องวัว ฝีมือน้องโฟกัสครับ ใส่ผักเองพี่น้องพวก ตักให้เบิ่งแหน่ ตักให้เบิ่งแหน่ โอ้ แน่นอนครับ มาเด้อ FC ทุกท่านครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลครับ มากินแกงอ่อมน้องวัวกับน้องโฟกัสครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ควันทวนๆ เลยพี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคนครับ มากินแกงอ่อมน้องวัวนี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อครับ เรียบร้อยครับ พร้อมรับประทานครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ สวัสดีครับผม